ไอเดีย ทูเดย์ เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไอเดียทูเดย์ บาย เฮฟเล่
สนับสนุนโดย Hafele Functionality for You
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิกกี้และรายการ Ideas Today by Hafele ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลา หกโมงห้าสิบห้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีที่โรงเรียนบ้านคอนเลียบเพื่อที่จะมาทำกิจกรรมให้กับน้องๆที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะ ในคอนเซปต์ Functionality for Living ค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างตามวิกกี้มาเลยนะคะ มาเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ ในสัปดาห์นี้รายการ ไอเดีย ทูเดย์ by Hafele ก็ยังมีเรื่องราวกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมมาฝากกันอีกนะครับ โดยในครั้งนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านคอนเลียบ ตำบลเตาไห อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี เพื่อมาทำกิจกรรมโครงการเฮเฟเล่แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับสังคม โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะช่วยเหลือสังคมภายใต้แนวคิดหลัก เพื่อช่วยยกระดับมาตรฐานความเป็นอยู่นั่นก็คือ ความสะอาดมีสุขอนามัยที่ดี ความปลอดภัยและการมีมาตรฐานในการดำรงชีวิตขั้นพื้นฐานที่ดี โดยกิจกรรมที่จัดขึ้นก็เพื่อการตอบแทนสังคมเพื่อเด็กๆ น้องๆ หนูๆ เยาวชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนอันห่างไกล ซึ่งก็จะมีการจัดสร้างห้องน้ำเพื่อสาธารณประโยชน์ ตลอดจนการมอบทุนการศึกษา อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์การกีฬาให้กับน้องๆ ด้วยล่ะครับ โดยในวันนั้นเองก็ได้มีคณะนักเรียนผู้ปกครองได้ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมอย่างมากมาย สร้างความอบอุ่นให้กับผู้ที่มาเยือนได้เป็นอย่างมากเลยล่ะครับ
สวัสดีค่ะลูกชอบไหมคะชอบค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้วิกกี้ดีใจมากนะคะที่ได้ทำกิจกรรมสำหรับน้องๆที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะ ดีใจมากค่ะบอกไม่ถูกว่าดีใจแค่ไหน แต่ก่อนที่จะไปดูกิจกรรมต่างๆเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมคะเราจะไปฟังความรู้สึกของท่านผอ.ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ห้องน้ำของเรานี่สร้างมาก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ก็มีการชำรุดทรุดโทรมไปตามสภาพนะครับ แต่โรงเรียนก็ไม่ได้ดูดายก็คือปรับปรุงอยู่เรื่อยๆ วันนี้มีโอกาสโชคดีด้วยที่ตัวแทนบริษัทที่ผ่านมามาเห็น ในฐานะที่ผมเป็นผู้บริหารนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดี เป็นการแบ่งปันคืนกำไรให้กับสังคม อยากจะให้ เด็กทั่วประเทศมีโอกาสได้รับเหมือนกับโรงเรียนบ้านคอนเลียบนะครับ และก็การให้โอกาสนี้เป็นบุญกุศลอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณแทน เด็กๆและผู้ปกครองชาวบ้านคอนเลียบนะครับ ที่บริษัทที่ให้โอกาสโรงเรียนของเราเป็นอย่างสูงครับ
และอย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ควรได้รับการส่งเสริมและต่อยอดต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่ออนาคตที่ดีของลูกหลานของเรา ช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนให้โอกาสทางการศึกษา ตลอดจนชีวิตความเป็นอยู่ให้กับพวกเขา เพื่อที่พวกเขาจะได้ก้าวไปสู่อนาคตที่สดใสนั่นเองครับ
คุณผู้ชมคะการเป็นผู้ให้มีความสุขมากกว่าการเป็นผู้รับนะคะ โดยเฉพาะวิกกี้เห็นเด็กๆเยาวชนเหล่านี้ที่ได้รับโอกาสดีๆวิกกี้มีความสุขมากๆค่ะ ถ้าหากว่ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้วิกกี้สัญญาว่าจะนำมาฝากคุณผู้ชมอีกนะคะสำหรับรายการ Ideas Today by Hafele บุตรหลงนะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้า ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลาหกโมงห้าสิบห้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บาย